เนี่ยก็เป็นศัตรูพืชนะครับ ทุกคนโอ้โหนี่ยาวเลยนะครับตูนะ ดูดู โอ้ตัว มันก็ไม่เหลือแล้วครับอย่างนี้เนาะ มากนี่เห็นไหม เนี่ยนะ ต้นเดียวนะครับ ทุกคนเนี่ยต้นเดียวเลย เนี่ยเขายังไม่โตมาเจอ ตัว เป็นใบ ถูกอะไรมากัดนี่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ อันนี้ใบเขามีปัญหาแน่นอนเลยเพี้ยลงนะครับ อ๋อมีหนอนตัวเล็กๆนี่ครับทุกคนนี่ หนอนนะครับหนอน กัดกินเลยครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยนะ ใบผุนเลย ขาดเลยครับทุกคน นี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็เป็นศัตรูพืชนะครับ ทุกคนโอ้โหนี่ยาวเลยนะครับตูนะ ดูดู โอ้ตัว มันก็ไม่เหลือแล้วครับอย่างนี้เนาะ แน่นอนเลยนะครับเนี่ยดูจากนี้ไปทั้งหมดเลยโอ้โถ โอ้โห พวกนี้ถ้าเราปล่อยไว้นะครับทุกคน เขาก็จะไข่ขยายออกไปเยอะมากนี่เห็นไหม เนี่ยนะ ต้นเดียวนะครับทุกคนเนี่ยต้นเดียวเลย เนี่ยเขายังไม่โต คันเนี่ยเขาจะกินจนลงไปหมดเลยนะตัวนี้นะใบเขา ขาดไปหมดเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็เจอสอง เนี่ยนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดา ดาก็เอาไม่อยู่เลยเหรอ เราต้องเดินมาดูด้วยนะครับ เพื่อนๆมาดูที่นี่มันน้อยซะที่ไหนล่ะนะ เนาะ เห็นอยู่อย่างเงี้ยไม่ใช่น้อยนะครับทุกคนนะ ลงต้นเดียวเนี่ยลงต้นเดียวเนี่ย โอ้โห เอาให้หมดเลยเหรอ เขาคิดว่ามันเป็นอะไรมันเป็นอะไร ที่ไหนได้นะครับคือหนอนลงนะครับทุกคน ถั่วเราเนี่ย แล้วก็เพี้ยลงด้วยนะครับตอนนี้เพี้ยลงเลยเพี้ยจักจั่น อาโธ โอ้โห มันจะเอาให้หมดเลยเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลย เนี่ย กินเพลินเลยเจ้าเนี่ยนะ เพลี้ยลงด้วยนะครับ หนอนลงด้วยนะครับ นี่นะครับเราก็ ต้องมาดูเขาทุกวันนะครับเนี่ยตัวนี้โอ้โหนี่นะทุกคน มันก็ไม่เหลือแล้วครับอย่างนี้เนาะ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วครับอย่างนี้ โอเคครับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ เดินมาดูถั่วฝักยาวนะครับมัน ก็พบปัญหา